สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสู่ทุกคนกับผมช่องต้นวิมลชัยและเพื่อน Official ครับ เสาร์นี้เทปูนหน้าบ้านครับพี่น้องครับ พาพี่น้องนะครับอัปเดตหน้างานในเบื้องนะพี่น้องครับ รถปูนซี่แท็กนะครับ ได้รอบรอบเสารอบแรกนะครับ โอ้ยฝนเกิดตกลิ้นเนี่ยจะจังใดฝนก็ได้ หมู่บ้านบัดบ่ตก อืม ที่เทนี่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่า พายุเขาสามสี่หามือพุ่นนะ นะครับโอ้
ย้ายนี่ก็ตัดตั้งแต่ไม้เมียดขึ้น
ว่าผมสิเทก่อนสิเฮ็ดบุญบ้านนะครับพี่น้องว่าผมเฮ็ดบุญบ้านวันที่สิบห้าสิบหกนะครับผมก็เลยก็เลยเฮ็ดก่อนบัดนี้บัดมาเจอพายุเขาวันนี้ นะครับก็ได้ไปเซาอ่า เหล็กนี่เขาเจ้ามาแล้วนี่นะครับนี่ เหล็กแบบนะครับ เซามาตั้งแต่ว่านแล้วนะครับก็เลย ปูนก็ไปบอกเพิ่นแล้วว่าวันที่ อ่าวันที่สิบเอ็ดเพิ่นว่าจะมาเทให้นะครับ วันพระเพิ่นหยุดเนาะ
สามเหลี่ยม
ครับก็เลยบ่ได้เทผมว่านเมื่อวานฝนบ่ตกแดดเบิดมื้อ
เอาอันนี้ตรงๆเอารถ พอขึ้นมาไหนไม่ได้พอขึ้นมาพี่ก่อนเดี๋ยวดูไว้ให้พอขึ้นมาให้มันใส่นี่ก่อนเป็นไม้เมียดก่อน พอขึ้นมาไว้เจอกัน เอามาสองหน้าสามเหลี่ยมเอา ครับพอก่อนพอก่อน ดูไว้ก่อนเป็นสองหน้าสามเหลี่ยมนี่ก่อน เก็บไม้เมียดก่อน
สเปรย์เต้พี่ก็ได้
เครื่องต่อเครื่องพุ่นก็ได้ ครับมันได้สองด้านครับ
โอ้แล้วก็ใหญ่ก็ได้เนาะ
เอาขวานมาเอาขวานมา
เกี่ยวขวานมาเลยนะเกี่ยวขวานมาเลย
เอาขวานมาเลยทำไปหมดเลย
เอาเอาหน่ะ
มันซุกดินขึ้น มันสิซุกดินขึ้น น้ำหนักไหล
ปาดปาดเลยครับปาดเลยมาหน่อยปาดเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยสูงเลยก่อน
สั่งไปสิบห้าคิวครับพี่น้อง พื้นที่ กว้างเติบอยู่ด้วยนี่ นะครับ โอ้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  ทุบลงทุบลง
ของเจรมอน นี่ตาม
ฮึบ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 เนี่ย
เฮ้ยแล้ว
ยังไม่อีกแล้ว เอาลง
โอ้ย ทำถึงแล้ว
ไปขึ้นไปเหยียบได้ครับ ไปเหยียบมันเยอะ
โอ้ย เลยไม่ไปแล้วไป มาเป็นตะกี้เตอร์อยู่นี่ก็เสียเปรียบกูตลอดจนทวง
ว้ายโกงขึ้นเบิดแล้วนี่ ได้บัด
เอานี่เสีย
ขยับกับผมก่อน
จ้าจ้า
ขยับ
เอาถ่ายคลิปพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> ผมตั้งสิลงมือเฮ็ด <laughs> ให้ประเทศไปก่อน
เอาออกไปง่ายเพิ่นนั่นน่ะง่ายกับเอาไปเพิ่นเนี่ย
จ้าเอานะ ปลา จ้า เขาบอกเดียวอ่ะ จ้าจ้าจ้า กินตำปลาได้กินคงหนึ่ง ไม่ต้องเพชรหลายไปยี่เกียม นี่ก็ทำผลดำยากกว่านี้
เด็กโพ
เอาเอาเอาเดี๋ยวนี้มันขัด
ข้างข้างคนเบิ่งเลย เลยครับ ไปเลย เออ
ไปคุณก่อน
เดี๋ยวหนาวเลยครับ
เจ้านาย
พับขึ้นยัง พับขึ้นพับดึงขึ้นมือดึงขึ้นดึงไว้ขึ้นปลายมันนะดึงปลายขึ้นดึงปลายขึ้นแล้วอยู่มาบัดนี้ อยู่มาดึงขึ้นเยอะ
เออ
ได้ได้ดึงมาน่ะ
อ่า
เนี่ยแต่ว่าเหยียบอยู่นะแต่ว่าเป็นหัวเล็กมันเป็นแดง
มันแยก ตามตั้งหน้ามันเป็นออกรถได้เอาออก
เอามาครับเป็นเอาขวา
เอออีที่หมูมาเอาไปที่เกียร์ไปเอาปลาไปซื้อก็ต้องไป
แต่คนนี่เขาเมียคนนี้เหรอ แต่ขอนกับพ่อแย่งกัน
เดี๋ยวไปเฮ็ดมันเดี๋ยวตัดออกเอาย้ำเขาเกียร์
แม่บอกเจ้าว่าว่าเขาเสียที่ไหน เสียเสียอะไรเงี้ย
ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกแรงที่แชร์กำลังใจครับ ไอ้เที่ยวอยู่เบิดมือแล้วครับพี่น้องมือนี้ ครับ บอกกันคลิปไม่พี่น้องสวัสดีครับ เฮ็ดงานก่อนบัด